ตลาดหุ้นไทยกำลังมีหุ้น ไอ พี โอ น้องใหม่จะเข้าเทรดกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่เป็นน้องใหม่ที่มีขนาดใหญ่จนเป็นที่สนใจของนักลงทุนทั้งรายใหญ่และรายย่อย หุ้นที่พูดถึงคือ OR ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่า OR มีความน่าสนใจอย่างไร และแง้มถึงอนาคตว่าน่าเข้าไปลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon OR หรือชื่อเต็มคือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน เป็นบริษัทลูกปตท.โดยเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท. สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด แห่ง ร้านคาเฟ่อเมซอน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ แห่ง และเปิดร้านจิฟฟี่ และร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในปั๊มน้ำมัน รวมกัน สองพันสี่สิบหก แห่ง OR มีรายได้หลักมาจากธุรกิจน้ำมันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยเป็นธุรกิจที่มีมาร์จิ้นต่ำจึงคิดเป็น อีบิทดา เพียง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงกันข้ามกับธุรกิจค้าปลีกที่แม้จะมีสัดส่วนรายได้ไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่กลับคิดเป็น อีบิทดา ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ OR คาดว่าจะเข้าเทรดในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ โดยเปิดขายหุ้น ไอ พี โอ ที่ราคาเสนอขายในช่วง สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อหุ้น หากคิดจากกำไรต่อหุ้น สี่ ไตรมาสล่าสุดที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ จะได้ค่า พี อี ในช่วง ยี่สิบสามจุดเก้า ถึง ยี่สิบหกจุดเก้า เท่า ซึ่งต่ำกว่าธุรกิจขายกันทั่วโลกที่มีค่า พี อี เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เท่า ด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่ารายได้และกำไรของ OR ค่อนข้างผันผวน อย่างปี หกหนึ่ง ที่มีรายได้มากสุดในช่วง สาม ปีนี้ แต่กลับมีกำไรน้อยสุด ซึ่งหากอิงกับรายได้หลักจากธุรกิจน้ำมัน สะท้อนได้ว่าผลประกอบการผันผวนไปตามราคาน้ำมันโลกและภาวะเศรษฐกิจนั่นเอง สอดคล้องกับงบ เก้า เดือนแรกปี หกสาม ที่รายได้ราว สามแสนสองหมื่น ล้านบาท ลดลงถึง ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี หกสอง และกำไรสุทธิ ห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ลดลงถึง สามสิบสี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นคือผลประกอบการของ OR ได้รับแรงกดดันจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปเต็มๆ การระดมทุนครั้งนี้คาดว่าจะได้เงินราว สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท โดย OR มีแผนจะนำไปใช้ขยายการลงทุนในกรอบ ห้า ปี ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน และบางส่วนอาจนำไปชำระคืนเงินกู้ สำหรับแผนการลงทุน ห้า ปี OR ยังคงวางงบลงทุนในธุรกิจน้ำมันเป็นหลัก ด้วยสัดส่วนเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยผู้บริหารได้ให้เหตุผลว่าธุรกิจน้ำมันเป็นแพลตฟอร์มให้ธุรกิจอื่นๆเข้าไปเติบโต โดยเฉพาะนอนออยล์ที่มีมาร์จิ้นสูงจะช่วยสร้างผลตอบแทนได้สูงขึ้น ส่วนธุรกิจต่างประเทศ ซึ่งก็คือธุรกิจน้ำมันและนอนออยล์ที่ดำเนินงานในต่างประเทศ ปัจจุบันเริ่มต้นธุรกิจในประเทศแถบอาเซียนเป็นหลัก เกิดจากการต่อยอดหลังประสบความสำเร็จในการดำเนินงานในประเทศ นอกจากนี้ OR มีแผนพัฒนา Cloud Computing Platform ซึ่งจะทำให้ OR ได้ประโยชน์จาก Big Data สำหรับเป็นข้อมูลในการขับเคลื่อนธุรกิจในอนาคต ตลอดจนการปรับตัวเพื่อสร้าง S-Curve ใหม่ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว OR ได้เริ่มขยายการลงทุนไปยังธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า อย่างการติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในสถานีบริการน้ำมัน และการเพิ่มความสามารถของศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ให้รองรับการตรวจสภาพและซ่อมบำรุงรักษายานยนต์ไฟฟ้า แผนการนี้ช่วยคลายข้อสงสัยเรื่องเทรนด์ด้านพลังงานในอนาคตที่เน้นไปที่รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งหากพิจารณาจากธุรกิจหลักของ OR อาจจะเสียเปรียบในเชิงการแข่งขัน แต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อว่า OR จะสามารถบริหารจัดการและเข้าสู่ตลาด อี วี Car ได้ในที่สุด โดยอาศัยจุดเด่นด้านเครือข่ายปั๊มน้ำมันเป็นแต้มต่อในการเข้าสู่ตลาด เรียกได้ว่าไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ หลัง ไอ พี โอ OR มีโอกาสเข้าคำนวณในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ และ เซ็ต ร้อย แบบ Fast Track ตามเกณฑ์ที่เป็นหุ้นใหญ่กว่าหุ้นอันดับที่ ยี่สิบ ของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ เบื้องต้นบล.เอเชียพลัสประเมินมูลค่ากิจการ OR ในวันที่เข้าเทรดมีโอกาสสูงถึง สองแสน ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ซึ่งจะสูงกว่ามูลค่ากิจการล่าสุดของหุ้นใหญ่อันดับที่ ยี่สิบ อย่าง เค ที ซี ที่ราว สองแสน ล้านบาท แม้แผนการดำเนินงานจะดูน่าสนใจ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ว่าจะทำได้ตามแผนหรือไม่ ดังนั้นจึงเป็นการบ้านของนักลงทุนต้องพิจารณาให้ดีว่าหากเข้าลงทุนใน OR ผลตอบแทนที่คาดหวังจะคุ้มความเสี่ยงหรือไม่